ซื้ออีกแล้วครับผม55เป็นเหตุครับ อะไรเอ่ย เอาแล้วแยกลมครับ นะ เห็นมา นั่นไง มีอะไรมาบ้าง เอ้าวางลงมา เอาโอเคมีตัวแยกลมครับ แกะเลย วัยรุ่น TikTok ครับผมจัดอีกแล้วนั่นอะไรสปริง หัว ข้อต่อลม หัวแยก หัวแยกอะไรมาบ้าง มันใส่หัวแยกเท่าหัวทั่วไปไหม เออมันเป็นหัวแยกเฉพาะของเขา
วาล์วตั้งเท่าไหร่
ให้หัวแยกมาสี่หัวครับอ้าวเดี๋ยวประกอบดู นี่ ได้เปล่า วัยรุ่น TikTok ครับผม เฮ้ย หาอะไรมา test นี่หาอะไรมา test นี่ เฮ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้โหแรงเว้ยแรงเว้ยเจาะไม้ได้ด้วย เอ้ย พอแล้ววัยรุ่น TikTok 55เป็นเหตุสังเกตได้
ใช่หรือเปล่าอันนี้ข้างนอกหรือเปล่า